ทะเลน้อยเป็นพื้นที่น้ำจืด อยู่ตอนบนเหนือสุดของทะเลสาบ มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง และอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ล้อมรอบไปด้วยพื้นที่ลุ่ม เป็นที่ราบน้ำท่วมขังและป่าพรุ กินอาณาบริเวณประมาณ สี่ร้อย ตารางกิโลเมตร ทะเลน้อยมีลำคลองสามสายที่เชื่อมต่อไปยังทะเลสาบตอนบน หรือที่เราเรียกว่าทะเลหลวง ได้แก่คลองนางเรียม บ้านกลาง และคลองยวน จากทะเลน้อยยามหน้าน้ำ เราเดินทางเข้าไปยังเขตที่เรียกว่าหัวป่าเขียว ที่นี่ในอดีต เป็นป่าพรุเขียวขจีที่มีไม้ใหญ่อยู่มากมายหลายพัน แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีร่องรอยให้เห็นอีกแล้ว นอกจากเรือขุดจากวัดคลองแดนที่ยังคงยืนยันได้ว่าในอดีตที่นี่เคยมีความสมบูรณ์ของป่าทึบเขียวขจี ที่นี่เป็นส่วนที่เชื่อมต่อไปยังพรุควนเคร็ง เราเดินทางเข้าสู่พรุควนเคร็งได้ในฤดูน้ำหลาก ที่นี่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ตามสัญญาพื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาติ ที่เรียกว่า Ramsar Convention พรุแห่งนี้ได้รับการดูแลและปกป้องให้เป็นพื้นที่สงวนของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย เป็นพื้นที่ให้นกหลากชนิดมาใช้เป็นที่วางไข่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นกกาบบัวที่สูญหายไปจากที่นี่และใกล้จะสูญพันธุ์จากประเทศไทย
ในส่วนที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก สามพันแปดสิบห้า ไร่เนี่ยเป็นเหมือนลักษณะเป็นไข่แดงในในไข่ขาวของเราเนี่ยความเป็นความสำคัญก็คือมันเป็นพื้นที่ซึ่งมีระบบนิเวศที่ยังคงอยู่เป็นสภาพธรรมชาติที่ยังดั้งเดิมยังคงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเราได้ประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกไว้ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกระดับที่หนึ่งร้อยสิบของของโลกนะครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
ทะเลน้อยเป็นที่รู้จักกันในนามของแหล่งท่องเที่ยวในฐานะอุทยานนกน้ำ ที่มีนกน้ำมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิด เป็นนกประจำถิ่นราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด ส่วนที่เหลือเป็นนกอพยพตามฤดูกาล เมื่อเราออกไปจากชายฝั่งก็จะพบบัวสาย ที่ผลิดอกบาน แดงอมชมพูไปสุดสายตา มีบัวหลวงสีนวลขึ้นแซมอยู่โดยทั่วไป ไกลออกไปเป็นป่ากระจูดที่ปลูกเป็นแพพืชไปตามริมฝั่ง และป่าเสม็ดขาวที่อยู่สองฟากลำคลองดูสลับซับซ้อน ฝูงควายน้ำแห่งทะเลน้อย ที่เคยเป็นที่เลื่องลือกัน ในเรื่องการดำน้ำลงไปกินหญ้า เราอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า ควายที่นี่ ทำไมต้องดำน้ำลงไปกินหญ้า และด้วยเหตุอันใดและเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว
ไฟไหม้ป่าบ่อยครั้งนะครับ ซึ่งที่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไหม้ไปแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งเจ้าที่เราได้ดำเนินการดับไฟป่าและควบคุมอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามีผลกระทบจากการลดระดับน้ำไม่สามารถควบคุมได้ ปัญหาก็คือว่าเมื่อมีการทำลายป่าหรือว่ามีการ ทำลายป่าเสม็ดไปแล้วเนี่ย ในภายหลังเนี่ย มันก็ยากที่จะฟื้นคืนมาได้นะครับ ราษฎรหรือว่าบริษัทต่างๆที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ขอให้คำนึงถึงระบบนิเวศในพื้นที่บ้างนะครับยังไงก็ถึงแม้ท่านจะมีเอกสารสิทธิ์หรือว่าหนังสือแสดงสิทธิ์การทำกินเนี่ยซึ่งท่านสามารถทำได้อยู่แล้วเนี่ย แต่ก็ให้คำนึงถึงควายน้ำของเราบ้างนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน ตัวเนี่ยจะไม่มีที่กินหญ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ควรคำนึงถึงระบบ นิเวศที่ทำให้เกิดอันตรายต่อนกนะครับ ซึ่งมีเรื่องของ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงในพื้นที่เข้ามาเนี่ยก็จะส่งผลกระทบจำนวนมาก
ทะเลน้อยดูจะเสื่อมโทรมไปเร็วกว่าการ การสูญเสียป่าพรุผืนใหญ่จากควนเคร็ง การเปิดพื้นที่รอบๆทำการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ตะกอนจำนวนมหาศาล รวมทั้งการระบาดของสาหร่ายน้ำทำให้เกิดการตื้นเขินขึ้นอย่างรวดเร็ว สมทบกับการขาดน้ำจืดในหน้าแล้ง และการท่วมท้นของน้ำหลากในฤดูฝน ส่งผลกระทบต่อสรรพสัตว์ในพื้นที่ชุ่มน้ำนี้ วงจรชีวิตและห่วงโซ่อาหารกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง จนน่าเป็นห่วงต่อระบบนิเวศอันซับซ้อนและละเอียดอ่อนที่จะถูกทำลายไปในที่สุด สิ่งที่ได้มาคือสะพานสายกลิ้งหัวป่า ที่ตัดผ่านพื้นที่ตื้นเขินของทะเลน้อยเชื่อมโยงฝั่งระโนดสงขลากับควนขนุนพัทลุง การเดินทางดูสะดวกสบายขึ้น เปิดทางให้เศรษฐกิจใหม่ การท่องเที่ยว ทุกวันนี้ทะเลน้อยเป็นแหล่งดึงดูดที่สำคัญที่นำนักท่องเที่ยวมาจากพัทลุง ธรรมชาติอันหลากหลายและงดงาม วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ทั้งจากกระจูด และจากสัตว์น้ำ ปลาดุกร้าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ รวมทั้งการที่มีที่พักรับรองการค้างคืนของนักท่องเที่ยวอย่างครบครัน จึงนับได้ว่าทะเลน้อยถือเป็นหัวขบวนของการท่องเที่ยว และฉุดพาให้การท่องเที่ยวทั้งเมืองพัทลุงได้มีการหมุนเวียนร่วมกันไปด้วยอย่างดี ออกจากทะเลน้อยเลาะเลียบทะเลสาบลงมาทางใต้จนถึงลำปำเมืองเก่า คลองลำปำรับน้ำจากลุ่มน้ำย่อยและบางส่วนจากลุ่มน้ำใกล้เคียง ไหลออกมาทางปากคลองออกสู่ทะเลสาบ จากลำปำนี้เองถ้าเราออกเลมุ่งตรงไปยังทิศตะวันออกไปถึงที่ลับห้า อันเป็นที่ที่เกาะใหญ่บังเกาะสี่เกาะห้าที่นี่เป็นที่ที่ผู้คนเคยเห็นฝูงโลมาขึ้น แต่บัดนี้นานมากแล้วยังไม่เคยมีใครได้พบเห็นอีก ที่เราพบก็มีแต่เพียงซากโลมาที่ติดอวนไร้ชีวิต นี่คือหาดแสนสุขลำปำซึ่งพัฒนาขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวพัทลุงและนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียง มีศาลากลางน้ำสำหรับชมทิวทัศน์ของทะเลสาบและเกาะแก่ง และยังมีอนุสาวรีย์ ไปแล้วให้เรารำลึกถึง โลมา และสิ่งที่กำลังสูญหาย โนรา บนเส้นทางจากลำปำเข้าสู่ตัวเมืองพัทลุงในปัจจุบัน เราจะผ่านวังเก่าวังใหม่ ซึ่งเป็นวังของเจ้าเมืองพัทลุงใช้เป็นทั้งที่พักอาศัยและที่ว่าราชการของเจ้าเมือง สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีลักษณะเป็นกลุ่มเรือนไทย ประกอบด้วยเรือนไม้แบบไทยโบราณและเรือนภาคใต้ผสมภาคกลาง เป็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมเรือนไม้ไทยที่งดงาม ปัจจุบัน ทายาทตระกูลจันทโรจน์วงศ์มอบให้เป็นสมบัติของชาติ โดยกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก วัดวังเป็นสถานที่ประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาของข้าราชการพัทลุงมาแต่อดีต ตั้งอยู่ใกล้กับวังเก่าและวังใหม่ มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ ภายในอุโบสถมีรูปเขียนฝาผนังฝีมือสกุลช่างรัตนโกสินทร์อันอลังการด้วยเรื่องพุทธประวัติ และมีรายละเอียดเป็นเรื่องราววิถีชีวิตของคนพื้นถิ่น อีกฟากหนึ่งของถนนคือวัดวิหารเบิก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สถาปัตยกรรมของอุโบสถดูเหมาะเจาะลงตัวและเลื่อนไหล ส่วนที่โดดเด่นคืออุโบสถหน้าบัน เป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ ลายปูนปั้นอันอ่อนช้อยและงดงามประดับอยู่ทั่วอาคาร ภายในอุโบสถเป็นจิตรกรรมฝาผนังจากยุคสมัยของรัชกาลที่สี่ ในปัจจุบันนี้อยู่ในสภาพทรุดโทรมและลบเลือนอย่างน่าเป็นห่วง จากนั้นเรามุ่งเข้าสู่ตัวเมืองพัทลุง อันมีหมุดหมายคือเขาอกทะลุ พัทลุงเป็นเมืองที่โยกย้ายมาหลายครั้งหลายคราว จากโคกเมืองบางแก้วไปยังบ้านควนแร่ เขาชัยบุรี ท่าเสม็ดเมืองพระรถ บ้านม่วง โคกลุงลำปำ และปัจจุบันที่บ้านวังเนียง ตำบลคูหาสวรรค์ วัดคูหาสวรรค์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงที่เชิงเขาหัวแตก มีถ้ำซึ่งภายใน มีพระพุทธรูปปางสายญาติองค์ใหญ่ และพระพุทธรูปประทับนั่งอยู่รอบถ้ำ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยพระมหาธรรมราชา แห่งกรุงศรีอยุธยา ราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ในบรรดาเมืองเก่าทั้งหลายแหล่ ที่เขาชัยบุรี กำลังมีการพัฒนาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นอุทยานทางประวัติศาสตร์ ภายในบริเวณเมืองเก่า เราพบร่องรอยทางโบราณสถานหลายประการ บ่อน้ำ กำแพงเก่า เศษอิฐโบราณ และคูเมือง พระเสื้อเมืองซึ่งถือเป็นหลักเมืองเก่าของชัยบุรี มีอายุประมาณปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ ออกจากเมืองเก่าไปที่หมู่หนึ่ง ตำบลชัยบุรี ที่นี่เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวแห่งแรกๆของประเทศ ริเริ่มโดยนายปลื้มคงชู โดยผลิตออกเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องตกแต่งบ้าน เครื่องประดับ และของเบ็ดเตล็ดต่างๆ สำหรับลูกค้าชาวไทย รวมทั้งมีการส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วย พัทลุงกำลังมองไกลไปยังการสร้างรายได้จากแหล่งท่องเที่ยว การพัฒนาและเชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายพื้นที่เข้าด้วยกัน แต่อย่าลืมว่า พัทลุงเป็นแหล่งปลูกข้าวชั้นดีที่สำคัญที่สุดของภาคใต้ ข้าวสังหยด และยังมีพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่หลากหลาย ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของที่ราบเชิงเขา ผืนดินอันอุดม น้ำอันสมบูรณ์ บ่มเพาะวิถีชีวิตและจิตวิญญาณแห่งแม่โพสพ มารดาแห่งข้าว และเรามนุษย์ทั้งปวง